ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับบูมเนี่ยบูมเชียร์ทีมชาติอาร์เจนตินาครับแต่ว่าท่านอื่นๆเนี่ยเขาเชียร์ทีมอะไรตามบูมไปดูเลยครับ
โปรตุเกสครับเชียร์โปรตุเกสผมชอบพี่โดครับเฉยๆเลยเหตุผลแค่นั้นเลยผมชอบพี่โดแล้วก็วันนี้โครงปีนี้เนี่ยโครงสร้างของแต่ละทีมเนี่ยถือว่าแข็งมากๆแล้วก็โปรตุเกสก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมรู้สึกว่าโครงสร้างเขาดีทั้งบรูโน่ทั้ง โรนัลโดทั้งต่างๆนานาที่เขามารวมกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออ น่าน่าเชียร์น่าเชียร์แล้วก็เห็นแมตช์ที่เขาไปอุ่นเครื่องที่ชนะมา หกศูนย์ ก็ถือว่าน่าจะไปได้น่าจะไปได้รอบลึกๆอยู่ครับมีแววครับมีแวว
ต้องโปรตุเกส
ทีมเดียวในใจเลยเหรอ
ทีมเดียวก็อยากอยากให้เขาได้แชมป์สักครั้งหนึ่ง
ก็ปีนี้ขอเชียร์โปรตุเกสแล้วกันเนาะเพราะว่า มีนักกีฬาที่เราชื่นชอบอยู่ในประเทศนี้คริสเตียโนฮะมาแน่โปรตุเกส
โอเค ผมใจผมชอบบราซิล
อุ้ยเหมือนกันเลยพี่
เพราะว่าโกผู้รักษาประตูเป็นอลิซองเบเกอร์เป็นนักเตะลิเวอร์พูลครับผมผมก็เลยชอบ
แล้วโทรไปสั่งยังว่าเอายังไงคู่ไหนยังไง
สั่งอะไรอ่ะไม่ใช่อาหารคุณนี่ก็
ไม่ก็สั่งนั่งกินอาหารว่าจะดูคู่ไหนนั่งกินได้ไง
ก็อยากจะให้ได้แชมป์อืมเพราะว่าชอบสไตล์การเล่นของบราซิลด้วย
ฟุตบอลโลกปีนี้นะคะพีพีนะคะเชียร์ทีมเยอรมันสุดใจเลยค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่านักเตะทีมเยอรมันนะคะหน้าตาหล่อมากๆเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะนักเตะชาวเยอรมันนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะ
ปักหลักเชียร์เยอรมันค่ะเพราะว่าเขาก็มาเหนือตลอดค่ะ มันอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ากายเนี่ยเป็นลูกครึ่งเยอรมันด้วยค่ะจริงๆนี้ถ้าเกิดเป็นทีมชาติไทยลงนี่หนูก็จะเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะ Ich liebe dich Ich liebe dich ฉันรักเธอ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.